กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้เฮากะลงมาเฮ็ดสวนผักกับน้องสันติคือเก่าคือเดิมพี่น้อง หลังจากเฮาปลูกผักแล้ว เฮากะลงมาใส่ฝุ่นเนาะน้องสันติ
แม่น สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปหาปลาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเหยียบหนามวานนี่เจ็บ เจ็บตีนเจ็บนั่นน่ะแหละ ไปบ่ได้ คือสิบ่ได้ไป มีแต่เฒ่าแม่กับแม่น้องแพรไปหาตึกสะดุ้งเพิ่นนั่นแหละ นี่เฮาก็ลงมาเฮ็ดสวนผักเฮาคือเก่าพี่น้อง ตีนจนบิ่งอึ้งลึงอยู่พี่น้อง ไข้แฮง โอ้ เจ็บ เพราะว่าเฮาเหยียบหนาม หนามใหญ่เติบวานนี่พี่น้อง มื้อซืนน่ะเนาะน้องสันติ
แม่น
ซืนเฮาไปกับน้องสันติ แม่น้องแพรนี่ มื้อนี้ก็เลยว่าบ่ได้ไปไส เลยพาน้องสันติมาเฮ็ดสวนเฮานี่แหละพี่น้อง สวนผักสวนครัวนี่แหละเนาะ ผักเฮาปลูกแล้วเฮากะเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่พี่น้อง มันเป็นดอก <laughs> มันเป็นดอกแล้วผักกาดดอกเฮา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่ามันยังมีอีก มันยังมีอีกกลางมันเนาะน้องสันติ มันสิขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเฮาหว่านปะไว้โดนเกินพี่น้อง เฮา
กับยามนี่ก็มันฮ้อนๆแน่เนาะ
อากาศมันฮ้อนมันก็แก่ไวแน่ ตัวนั้นเฮาปลูกหาก็เขียวเขียวเลยพี่น้องเอ้ย เขียวงามเลยเนาะ
แม่น
โอ้ เอาฝุ่นใส่ เพื่อดอกมันขึ้นมามันก็สิงามแน่ ดอกมันเฮาก็บ่ได้อันนั้นเนาะ อันน่ะ ใส่ฝุ่นรอบนี้เฮาก็บ่ได้ขวัดดินพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขวัดดิน บ่ได้อันน่ะ เซาะดิน
มันใหญ่ขึ้นอีก
ให้มันติด ให้มันติดคักๆกว่านี้ก่อน หมากถั่วเฮาก็เขียวๆเลยพี่น้อง ถั่วเฮานี่ก็งามแล้ว โอ้ แถวเลี่ยนๆเลยสุดปุ๊ดพู้นแหละ ทางหน้าก็มีพู้น ทางนอกพู้น ผักบุ้งเฮานี่ก็ปาดโธ่เนาะน้องสันติ
ขึ้นแล้วป้าลุงเอ้ย
เขียวกุ้มๆ หนานเดียวกินทั้งปีเลยพี่น้อง โอ้ อันนั้นเฮากะฝุ่นเฮากะยู้มาใส่ล้อมา ปกติเฮาใส่รถไถมาโลดพี่น้อง ฝุ่นก็ฝุ่นคอกในเฮือนเฮานั่นแหละเนาะน้องสันติ มื้อนี้เจ็บตีนแล้ว มื้อนี้ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ เติมไข่วิ่งอึ้งลึงอยู่ พี่น้องสันติทางนี้ยังบ่ทันได้ถั่ว
เดี๋ยวเฮาใส่อีกรอบหนึ่ง แขนบ่ถึง
เออ ใส่ฝุ่นแล้วเฮาจะค่อยได้หดน้ำมันเนาะ
แม่น
น้ำก็ใกล้อยากเบิดแล้วพี่น้อง ตักเอาในสาง ตักเอาในสาง หัวน้ำในห้วยมันบกแล้วเนาะ
แม่น หมดเลย
น้ำในห้วยบกแห้งแล้ว เมื่อวานนี้พาน้องสันติไปจัดช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย ได้ปลาข่อปลาช่อนมาบักหลายโตเนาะ
แปดโตบ่
แปดเก้าโตนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ หมานๆ อยู่ ตัวใหญ่ตัวน้อย ก็พอดีพอดี ไซส์พอดีงามๆ มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไส ก็ลงมาเบิ่งสวนครัว ลงมาเฮ็ดสวนครัวเนาะ
แม่น
นี่เลย ใส่ฝุ่นก็สิประมาณนี้ ผักเฮาก็ปลูก เริ่มกำลังเขียวๆ เลยเนาะ กำลังติดเนาะน้องสันติ แต่หมากถั่วเฮานี่ โอ้ย งามโพดโพพี่น้องเอ้ย
ถั่วติดตั้งโดนเลยปะลุงเอ้ย
งามแฮงโพดโพ เขียวกุ้มๆ ผักสลัดเฮานี่กะเอาไว้ให้มันเป็นดอก เอาเม็ดเอาในมัน ส่วนผักบุ้งผักหยังเฮานี่ก็ โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้อง เขียวกุ้มๆ โอ้ น้องสันติใส่พอดบ่ละ ใกล้สิแล้วแหละ ใส่ฝุ่นมัน ผักกาดอันนี้มัน ยามนี่มันอยากอันนั้นเนาะน้องสันติ มันอยากแก่ไว บ่คือยามหนาว คันยามหนาวคือเฮาปลูกผักกาดรุ่นก่อน ป๊าดโต สุดแจ๋วพี่น้องเอ้ย
งาม
เฮาแล้วตัวนั้นเฮาก็สิมาใส่นานนี่ ข้างๆ ผักเสริมสะระแหน่เฮาก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอด เขียวขนาดเลย เสริมสะระแหน่ ผักอันนี้ ผักสลัด หมากถั่ว ถั่วเฮาก็มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย นี่พี่น้อง เขียวๆเลย แนมเบิ่งมันแตก กำลังเริ่ม นี่ กำลังเริ่มใหญ่ กำลังเริ่มเป็นพุ่มแล้ว ว่าหลายๆอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง ทางนี้ก็กำลังเริ่มเขียวๆงาม ผักทองเฮากะกำลังขึ้น เรียงๆแถวมาสิเลย ผักถั่วเฮาเนาะ อันนี้คือผักกาด ใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อย นี่ ตัวนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งผักกาดเฮานี่ โอ้ สุดยอดเลย ตัวนั้นก็ผักกาดเฮาใส่ เฮาปลูกตอนก่อนๆ พุ้นแหละ เขียวงามอยู่พี่น้อง น้องสันติก็ใส่ฝุ่นตัวนั้น ผักหอมซีเฮานี่ ปะไว้เอาในมันพี่น้อง น้องสันติ
เดี๋ยวเฮายังสิปลูกอีกหนานหนึ่ง ป้าลุงเอ้ย
ยังสิปลูกผักหอมซีเพิ่มอีก หมากเล่นเฮานี่ก็ โป๊ดโธ่พี่น้องเอ้ย เล่นมะเขือเทศเฮานี่ก็ดกแฮงโพดโพ ดูนะ เป็นพั่ว เป็นพั่ว เป็นพั่วอยู่ เยอะมากๆเลย สุกนำก็มี นี่ นี่ เป็นหมากหลายๆ พู้น สุกนำอีก พู้นนะ มีแต่หมากกองอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนั้นเหี่ยวเลยทางนั้น นี่ต้นนี้ก็งามๆเลย นี่หมากมัน นี่มะเขือ มะเขือเฮานี่ก็ นี่ เป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ หมากมันก็ถือว่าแจ๋วอยู่ อันนั้นผักเสริมสะระแหน่พี่น้อง อันนี้คือผักเสริมสะระแหน่พี่น้องเอ้ย งามแฮงโพดโพ หนานน้อยๆ แต่ว่าจนบานออกทั่วคะนาเลยเนาะน้องสันติ สุดแจ๋วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ แนมเลียนๆไปนี่แม่นหมากเล่น เล่นมะเขือเทศเฮา พุ้นแหละ ยาวสุดคะนา อันนี้ที่เป็นคะนาเฮาปลูกใส่ เพราะเฮาปลูกใส่เทิงคะนา เฮาย้านอัน จักหน่อยพัดยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮาต้องได้รื้อออก เฮาได้รื้อออก เฮาก็ต้องปลูกใส่คะนา เพราะว่าเฮาสิปะไว้เลยพี่น้อง ปะไว้เลย เฮาสิบ่ได้เอาออกเนาะ นี่น้องสันติก็ใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อย ผักบุ้งเฮานี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ เขียวๆ งามเลยพุ้นน่ะ อัวๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย สุดแจ๋ว โอ้ เต็มหนาน ใส่ฝุ่นแล้วเฮาก็หดน้ำเนาะบัดนี้ นี่เลย มื้อนี้ไปบ่ได้ ปวดยุบๆ พี่น้องเอ้ย น้องสันติก็จัดการหดน้ำ หดสิเปียกๆ เนาะ ว่าใส่ฝุ่นใหม่ บัดนี้เฮาก็มาเก็บหมากเล่นมะเขือเทศก่อนพี่น้อง ตัวนี้คือว่าใกล้สิสุกแล้ว พอดีงาม พอดีงาม นี่เลยเนาะทุกคน เบิ่งกัน นี่ พอดีใกล้สิสุกแล้ว เก็บทุกมื้อเนาะน้องสันติหมากเล่นนั่น
แม่น
เพราะว่าต้องได้เก็บ นี่ ลูกสีชมพูงามๆ นี่ เก็บเอามาทำอาหารกินพี่น้อง นี่ เก็บเอาแต่ลูกมันสุกนี่แหละพี่น้อง เอาแต่ลูกมันพอดีพอดีงามเนาะ นี่ นี่ สองลูก โอ้ ทางในพุ้นก็มี เหลือจากแบะกินงัวกินอะไรพี่น้อง เก็บ บาดนี้เราก็มาเก็บผักเสริมสะระแหน่พี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง เด็ดเอาแบบนี้เลยนะ นี่ เก็บเอาแล้วหาอยากเมือเฮ็ดอันนั้นนี่กินพี่น้องอยู่เฮือน เก็บมาไว้เนาะ นี่ นี่เลย อื้อหือ สวยๆ เลยเด้อพี่น้อง โอ้ย งามคักโพดโพ โอ้ย เหลือเฟือพี่น้อง พอแล้วส่ำนี้ นี่ อันนี้คือหมากเล่น หมากเล่นมะเขือเทศเนาะ ผักเสริมสะระแหน่ ใส่นำกันนี่แหละพี่น้อง โอ้โห ได้แล้ว น้องสันติหดผักบุ้งพี่น้อง โอ้ย งามคัก เอาละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อุ้ย ปวดเป็นปวดพี่น้องเอ้ย ปวดยุบๆเลย เบ่งอึ่งลึง ลาไปก่อนพี่น้อง